สวัสดีฮะอันนี้จะเป็นการทดสอบระยะการขับขี่เจ้า Toyota yaris ativ นะครับ ตัว 2022 ตัวน้ำมันจาก 1 ขีดนะฮะ เติมเต็มถัง มาดูกันว่าจะวิ่งระยะทางเท่าไหร่ ตอนนี้น้ำมัน 95 อยู่ที่ 36.67 บาทนะฮะ ตอนนี้ยอดไปที่ 1,000 บาทแล้วนะฮะ ยอดอยู่ที่ 1,100 บาทนะฮะ เต็มถัง ก็ตีซะประมาณ 30 ลิตรนะฮะ เดี๋ยวจะ reset trip นะครับผม เรา set trip กันที่ 00 นะฮะ ลองมาดูกันว่าปลายทางแล้วเราจะใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะครับเดินทางกันเลย ตอนนี้เราวิ่งไปน้ำมันครึ่งถังแล้วฮะ วิ่งได้ 356 กิโล ตอนนี้ถึงสารคาม เราวิ่งกันไปที่ 515 กิโลนะฮะ โอเคสำหรับทริปนี้เราจะสิ้นสุดกันที่ 600 กิโลนะฮะ กับน้ำมัน 1 ถัง นี่มาเติมน้ำมันแล้ว ต้องบอกเลยว่าสำหรับเราเราคิดว่ามันประหยัดนะ ในระดับหนึ่งเลย เพราะว่ามันก็เป็นอีโก้คาร์เนาะแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะทำระยะได้ขนาดนี้ โอเค เยี่ยมเลย ขอจบคลิปเท่านี้ฮะ